สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาอธิบายการใช้งานในตัวรถตัวนี้นะครับ Wave 110ของเรานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเริ่มจากการใช้กุญแจอะไรก่อนเลยนะครับผมอันนี้เลย ครับผม ก่อนอื่นเรามาเริ่มดูที่กุญแจก่อนเลยนะครับผมคือ <coughs> ถ้าเราล็อกคอก็ปกติครับพี่ล็อกคอตรงนี้เนาะ ครับตัวนี้จะมีม่านนิรภัยปิดขึ้นมาอัตโนมัตินะครับผมตรงนี้นะครับผมกันกุญแจอื่นเสียบเข้าไปให้ลูกค้านะครับ เอาตรงกุญแจนี้นะครับเสียบเข้าไปแล้วหมุนนะครับกดล็อกตรงนี้ก่อนนะครับถึงจะคลายล็อกคอได้นะครับผมตรงนี้นะครับผม ครับ ส่วนมาตัวนี้นะครับผมในการเปิดเบาะนะครับ เปิดเบาะเราจะเปิดอยู่ตรงนี้นะครับผมตัวนี้เนาะ นี่ครับเปิดเบาะ ตัวนี้นะครับเปิดเบาะนะครับผมในการปิดเบาะนะครับให้ลูกค้า กดลงไปปลายเบาะอย่างนี้นะครับอย่าไปทุบหรือว่ากระแทกที่มันแรงๆนะครับจะทำให้ตัวล็อกเบาะเสียแล้วเบาะมันจะล็อกยากด้วยครับผมครับ เราดูมาการใช้งานตรงหน้าปัดและกุญแจต่อเลยนะครับผมครับ ทีนี้เมื่อเราเปิดกุญแจขึ้นมานะครับผมจะเห็นไฟสีส้มๆตัวนี้นะครับติดขึ้นมา2วินาทีแล้วดับลงถือว่าปกตินะครับแต่ถ้ามันติดค้างหรือติดโชว์ตลอดนะครับอาจจะมีระบบไหนของระบบหัวฉีดอาจจะมีปัญหาตามพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับผมหรือว่าอะไรเนี่ยที่มันเกี่ยวกับในตัวเราของระบบหัวฉีดครับไฟตัวนี้มันจะโชว์ค้างขึ้นมานะครับผม ครับ ต่อมาครับผมการสตาร์ทเครื่องนะครับผมเราจะสตาร์ทเครื่องลูกค้าก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับไม่ต้องบิดคันเร่งนะครับผมถ้าบิดคันเร่งปุ๊บระบบมันจะตัดทันทีให้มันจะทำให้รถสตาร์ทติดยากขึ้นมาเลยนะครับผมเพราะว่าการเหมือนว่าสมมติว่ามันคาเกียร์อยู่หรือว่าอะไรเงี้ยรถติดแล้วมันจะพุ่งออกไปนะครับผมในตัวนี้เขาจะทำเป็นระบบ safety มานะครับผมครับ ครับต่อมาตรงนี้นะครับเป็นตำแหน่งครับดูตรงนี้ครับสวิตช์แฮนด์ข้างซ้ายนะครับผมก็จะมีแตรนะครับผมไฟเลี้ยวนะครับซ้ายขวานะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟสูงต่ำนะครับผมตรงนี้ครับผมส่วนในตัวนี้ ครับ เรามาต่อครับเรื่องการรับประกันของในตัวรถรุ่นนี้นะครับผมก็จะมีการรับประกันเครื่องยนต์นะครับอุปกรณ์ต่างๆในตัวรถนะครับเดี๋ยวจะมาดูจากในสมุดรับประกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับผมจะมีการรับประกันเครื่องยนต์หรือรับประกันคันนะครับ3 ปี 30,000 กิโลนะครับผมอุปกรณ์หัวฉีดนะครับผมรับประกัน5 ปีหรือ 50,000 โลนะครับผมครับก็จะมีพวกนี่ครับพวกเซ็นเซอร์ต่างๆกล่อง ECU หรือว่าตำแหน่งพวกเรือนลิ้นเร่งพวกนี้ครับรับประกัน 5 ปีนะครับในตัวระบบของหัวฉีดนะครับผมครับตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งแรกนะครับผมในตัวนี้จะเป็น 1,000 กิโลแรกนะครับที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับจะมีตารางตรวจเช็คให้นะครับตรงนี้นะครับผม 1,000 กิโลแรกครับต่อไปทุกๆ 6,000 โลนะครับผม ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่และยางนะครับผมก็จะรับประกัน ให้ 5,000 กิโลหรือ 6 เดือนนะครับผมในตัวนี้ส่วนเป็นส่วนของยางกับแบตเตอรี่นะครับที่เรามีการรับประกันให้นะครับผมในส่วนของตัวน้ำมันนะครับในรถรุ่นนี้นะครับก็ใช้แก๊สโซฮอล์9195 ได้เลยครับผมก็ครับผม ตัวนี้ ในการใช้งานของตัว Wave 110ก็จะอยู่มีประมาณอยู่เท่านี้ครับผมขอบคุณครับ